นะครับเราจะมาขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนแรกเราทำตัวนี้ได้แล้วนะครับทีนี้เราจะมาขั้นตอนที่สองนะครับให้นักเรียนไปที่ อะไรครับ อ่าให้นักเรียนไปที่ อ่า google dot com นะครับไปที่ google dot com อ่าพิมพ์ไปเลยครับ google dot com อ่าพิมพ์ google dot com นะครับ อ่า google dot com นะ อ่าทีนี้ เราเมื่อเราได้รูปภาพแล้วนะครับทีนี้เราจะทำไซต์แล้วนะครับเราจะเอารูปภาพนั้นมาใส่ในไซต์ให้เราล็อกอินเข้าให้เรียบร้อยนะครับล็อกอินเข้าตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับเข้า google dot com แล้วก็ล็อกอิน ให้เรียบร้อยนะฮะ เราก็ไปที่เก้าช่องนะครับ ไปที่เก้าช่องแล้วเราก็ไปหาคำว่าไซต์นะครับนี่ไซต์ตัวนี้นะฮะเรากดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้าไปปั๊บเราจะเจอแบบนี้นะครับอันนี้คือที่ทำแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูอันที่ทำแล้ว อันนี้อันคืออันที่ทำแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็คือเราดึงมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับเราจะทำเองนะเราจะทำเอง ให้เรากดที่เครื่องหมายว่างตรงนี้นะครับนี่ว่างตัวนี้บวกตรงนี้เครื่องหมายบวกตรงนี้คือเราจะสร้างใหม่นะครับกดเข้าไปเลยครับ
ก็เลยนะ
อ่าทีนี้ตรงนี้เราลบทิ้งได้เลยนะฮะลบทิ้งได้เลยเดี๋ยวเราจะเอารูปภาพที่เราทำเมื่อกี้มาใส่เราก็ไปที่ เปลี่ยนรูปภาพตรงนี้เห็นไหมครับปึ้ง อัปโหลดครับ แล้วเราก็ไปเอา ตัวที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับคือตัวนี้ใช่ไหมตึ้ง กด Open อ่ามาแล้วเห็นไหมทีนี้มันมันจืดๆใช่ไหมลูกให้เราไปกดตรงดาวตรงนี้ครับนี่ รูปดาวตรงปรับเนี่ยการปรับเพื่อให้อ่านได้ ง่ายนะครับเอาออกเนี่ยภาพก็จะชัดขึ้นเห็นไหม อ่าภาพก็จะชัดขึ้นเสร็จแล้วนะ ทีนี้ประเภทหัวมันก็จะมีแบบหน้าปกนี่นะครับก็คือใหญ่มากเลยนะครับแบนเนอร์ขนาดใหญ่นี่ หรือเป็นแบนเนอร์นะครับเราก็เลือกเอานะฮะ หรือชื่อเรื่องเท่านั้นนี่ ก็เลือกเป็น หน้าปกเลยก็ได้ลูกใหญ่สุดเลย ของใครจะไปลดขนาดในนั่นเอาก็ได้นะครับไปลดขนาดใน Canva ให้มันเล็กแล้วเราก็เลือกเป็นหน้าปกอย่างนี้ก็ได้นะฮะ โอเคนะ ได้ไหม อ่าโอเค เสร็จแล้วนะครับทีนี้ อันต่อมาเราจะใช้ Canva ที่เราทำ portfolio นะครับ Canva ที่เรา เคยทำ portfolio เอาไว้แล้วนะครับดึงออกมาเป็นรูปภาพ ใช่ไหมทำเป็นไหมลูก ทำเป็นไหม อ่าทำเป็นไหมครับ อ่าเวลาเราทำ Canva ที่เราจะดึงออกมาเป็นรูปภาพจำได้ไหมลูก เราก็ต้องไปที่งาน อ่า portfolio ของเราใช่ไหม อ่าทีนี้เราจะเอารูปออกเราก็ไปที่แชร์นะครับ ไปที่แชร์แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด อ่าเราก็เลือกเป็น เจ พี จี นะครับเลือกอ่าขนาด หนึ่งพันหกสิบเอ็ดคูณ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ แล้วก็เอาทุกหน้าเลยนะครับนี่เสร็จแล้วทุกหน้า แล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดปั๊บเนี่ยรอสักครู่นะครับเขากำลังประมวลผล อ่าในระหว่างที่ดาวน์โหลดเนี่ยนะฮะ เราก็คิดชื่อไฟล์ไว้เราตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไร ถ้าไม่ตั้งมันก็จะเป็นแบบว่าสำเนาของอะไรเงี้ยนะครับ นี่ตามนี้นะฮะทีนี้อ่า อันนี้ครูตั้งเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งราชภัฏโคราชอ่าผมกด save มันจะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ .zip นะมันจะเป็น .zip ก็คือ บีบอัดไฟล์นะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปที่ Explorer ของเราแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนี่นะครับก็จะเจอไฟล์ราชภัฏขึ้นมาเราก็ต้องทำตาการแตก zip นะครับโดยคลิกขวาเลือก extract file เห็นไหม แล้วเราก็โอ extract ได้เลย extract ได้เลย อ่าก็จะได้รูปมาเนี่ยนะครับรูปมาก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับทีนี้เราจะเอามาใส่ใน Google Sites ของเราตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเป็นสิบสองอันก็คือใช้แบบนี้ก็ได้ลูกอ่าใช้แบบนี้หรือใช้แบบสองนี้ก็ได้ นะครับของของใครใช้แบบสองมันก็จะใหญ่หน่อยนะครับ อ่าครูครูใช้แบบสามแล้วกันนะครับมันมีสิบสองอันครูก็กดไปกี่ทีครับสี่ทีอ่าเสร็จปั๊บมันจะมีเครื่องหมายบวกตรงนี้เห็นไหม ในเครื่องหมายบวกเนี่ยเราสามารถอัปโหลดรูปภาพเลือกรูปภาพจากไดรฟ์ได้นะครับนี่เลือกรูปภาพจาก อินเทอร์เน็ตได้จากไดรฟ์หรือว่าเอาเป็นลิงก์ YouTube ได้มีปฏิทินได้เป็นแผนที่ได้นะครับทีนี้เราจะเลือกแบบอัปโหลดนะเราก็เลือกอัปโหลดก็ไปที่ ราชภัฏโคราชของเราเมื่อกี้ใช่ไหมลูกก็วางเข้าไปเนี่ยกดบวกแล้วอัปโหลด อันนี้หนึ่งแล้วใช่ไหมอันนี้สองต่อไปอันที่เท่าไหร่ลูก เอออัปโหลดไปเรื่อยๆสามอย่างเงี้ย ครับสี่ อ่าสี่ไปเรื่อยๆห้านะครับ อ่าไปเรื่อยๆนะครับหก หรือใครจะลากมาวางก็ได้นะครับของใครหน้าจอใหญ่เนี่ยสามารถลากมาวางได้ก็คือเปิดอันนี้ขึ้นมาใช่ไหม เมื่อกี้หกแล้วใช่ไหมลูกต่อไปเจ็ดเนี่ยนะครับลากมาวางเลย นะครับแล้วก็แปดเนี่ยลากมาวางได้เลยนะครับหรือจะอัปโหลดเก้าแล้วแต่ถนัดนะครับ สิบ อ่าเราจำไว้ถึงไหนแล้วอย่าให้เพื่อนชวนคุยนะเดี๋ยวลืมสิบเอ็ด อ่าสิบสองเรียบร้อยนะครับ อ่าเสร็จปั๊บรูปมันเล็กใช่ไหมลูกมันโดน crop ไว้ให้เราเอา crop ออกโดยการคลิกสองครั้งนะครับหนึ่งสองกดตัวนี้ หนึ่งสองกดตัวนี้ หนึ่งสองกดตัวนี้นะครับ เออมันมองเห็นได้นี่อ่าเดี๋ยวครู ครูกลัวมันแคปไม่ได้นะ อ่ามันก็จะใหญ่ขึ้นมาเห็นไหมครับหนึ่งสองแล้วก็กดหนึ่งสองแล้วก็กด แล้วก็กดนี่นะครับ หนึ่งสองกด นี่ อ่ากดหนึ่งสองแล้วก็กดตรงนี้ลูกนี่กดตรงยกเลิกการครอปตัดนะมันก็จะเต็มภาพภาพจะเต็ม อ่ะนี่เดี๋ยววันนี้ให้ทำแค่นี้ก่อนนะฮะนี่ ไม่ทันเวลานะครับทำแค่นี้ก่อนคือใส่เฮดที่มันเคลื่อนไหวได้นะครับ เราก็ใส่พอร์ตที่เราทำนะครับทีนี้หัวตรงนี้ไม่มีชื่อใช่ไหมลูกเราก็ใส่เป็นชื่อเรานะครับ อ่าตอนนี้ใส่เป็น อ่าโคเนตอย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้นะฮะ โอเคตรงนี้ อ่าเขาพิมพ์อัตโนมัติโอเค ตรงนี้สามารถแก้ได้มองไม่เห็นใช่ไหมอ่าตรงนี้แก้ได้นะครับมันเป็นสีขาว โอเคเสร็จแล้วเราจะเผยแพร่นะลูกมาดูขั้นตอนสำคัญนะครับเราก็กดไปที่เผยแพร่ตรงนี้นะครับอันนี้คือการจะส่งครูแล้วนะครับ กดไปที่เผยแพร่ตรงนี้ มาดูนะครับ เสร็จปั๊บนี่ถ้าเราเคยพิมพ์ตรงนี้มันก็จะพิมพ์ขึ้นมาให้ตรงนี้ อ่าเราลองพิมพ์ดูนะครับว่ามันซ้ำกับใครไหมนะครับ อ่าถ้ามันขึ้นเครื่องหมายถูกอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ไม่ซ้ำกับใคร ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับเราก็เกิดเผยแพร่ได้เลยนะครับนี่กดเผยแพร่ได้เลย แต่ก่อนจะเปิดเผยแพร่ให้เราเรียนดูตรงนี้สักนิดนะครับตรงที่เขียนว่า ผู้ที่เว็บอ่าผู้ที่ดูเว็บไซต์ได้ตรงนี้จะสังเกตว่าเขาจะจำกัดให้ดูแค่ในนี้ใช่ไหม ให้เราเปลี่ยนนะครับให้เราเปลี่ยน ให้กดจัดการจัดจัดการนะครับจัดการแล้วก็ เปลี่ยนจากตรงนี้ให้เป็นสาธารณะนะครับเนี่ยตรงนี้นะ สำคัญนะครับตรงนี้ถ้าไม่เปลี่ยนนะฮะ จะดูไม่ได้นะครับคนอื่นจะดูของเราไม่ได้ให้เปลี่ยนเป็นสาธารณะด้วย นะครับมีสิทธิ์อ่านแล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ อ่ากดเสร็จสิ้นนะฮะ แล้วกดเผยแพร่นะครับ อ่าทีนี้เราจะเอา อ่าตัวลิงก์ส่งเรายังไงนะครับเราก็ไปก๊อปตรงนี้ครับนี่ลิงก์เห็นไหม รูปลิงก์เนี่ยตรงนี้นะครับ ก๊อปตรงนี้นะฮะ คัดลอกนะครับ นี่ก็จะชื่อยาวๆเงี้ยมันจะเป็นมีตัวเปอร์เซ็นต์มาด้วยเดี๋ยวเราไปลบออกนะครับเรากดคัดลอกอ่าแล้วเราก็ไปส่งส่งที่ไหนครับ ส่งที่ Google Sites ของครูนะครับไปที่ อ่าพิมพ์ไปที่ bit dot ly bit dot ly ทับครูฝนคลาสนะครับ นะแล้วก็ไปที่ม สี่นะครับ แล้วก็ไปที่ส่งงาน Google Sites ม สี่ทับหนึ่ง ก็จะมีตารางให้ส่งงานเห็นไหม สมมติส่งให้ จตุรงค์ก็คลิกขวาแล้วก็วางแบบพิเศษ แล้วเอาค่าเท่านั้นก็พอนะครับมันก็จะมีอะไรลูกตัวขยึกขยือมาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ยังไม่ลงชื่อเขาใช้แป๊บหนึ่ง ลงชื่อเขาใช้ด้วยนะลูก
ไปสอนคุณโลกเรียนที่หลังเลยดู
อ่านะ
อุ้ยกูเข้าไปไม่ได้อะ เอานี่ก็ได้ นี่นะ จะด่าสินะ
อ่าเราต้องล็อกอินเข้าก่อนนะถึงจะส่งได้ให้เราคลิกขวานะครับเลือกวางแบบพิเศษแล้วก็ค่าเท่านั้น มาไหม เอาไม่มาไปก๊อปใหม่นะครับถ้าไม่มาหนูไปก๊อปใหม่ไปก๊อปในนี้ ไปที่ลิงก์ คัดลอกลิงก์นะครับ จริงๆเข้าตรงนี้ก็ได้นะฮะเข้าตัวอื่น วางค่าเท่านั้นมันมาหรือยังเนี่ย ลูกมันมาไหมอ๋อกด Ctrl V นะครับมาแล้วนะกด Ctrl V เอานะคลิกขวาวางไม่มามา อ่ะแล้วก็ลบอันนี้ออกนะครับลบตัวเปอร์เซ็นต์ออก อืมเสร็จแล้วนะครับ ใครส่งแล้วก็จะเป็นสีเหลืองทีนี้เวลาครูจะเข้าไปดูครูก็ลากเมาส์แล้วก็คลิกเข้าไปดู มันก็จะขึ้นเป็น Google Sites ของเราอย่างนี้นะครับเลื่อนลงไปเห็นไหม โอเคทำได้ไหม เสร็จแล้วใครส่งแล้วก็ นี่ส่ง นะครับโอเคมีใครสงสัยไหมลูก ทำไม่เป็นอืม
ครูคะเป็นครูคะ
เอ้า